สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และตอนนี้เราก็มาถึงตอนที่สี่กันแล้วนะคะ และสำหรับตอนที่สี่นะคะ เรายังคงอยู่กันในเรื่องของการทดลองสุ่มค่ะ จำได้ไหมคะ ในคลิปที่แล้วเราได้เรียนการทดลองสุ่มกันไปแล้วใช่ไหมคะ เวลาที่เราจะพิจารณาว่าการกระทำใดๆก็ตามเป็นการทดลองสุ่มหรือเปล่า เราต้องดูจากอะไรคะ อันดับแรกเลยก็คือการกระทำนั้นๆนะคะ เราไม่สามารถบอกล่วงหน้าอย่างแน่นอนได้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรใช่ไหมคะ แต่เราสามารถบอกได้ใช่ไหมคะ ว่าจะมีผลลัพธ์อะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้บ้างจากการกระทำนั้นค่ะ นักเรียนเห็นเจ้าหนุ่มหลังครูไหมคะ ที่เขากำลังชุดบาสอยู่เมื่อสักครู่นี้ นักเรียนคิดว่าการชุดบาสเป็นการทดลองสุ่มไหมคะ อ่า บางคนอาจจะคิดว่าใช่ แต่บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่ใช่ อ่า ลองดูกันนะคะว่าการชุดบาสเข้าสองเงื่อนไขไหมคะ การชุดบาสเราบอกได้ล่วงหน้าอย่างแน่นอนได้ไหมคะว่าผลลัพธ์ของการชุดบาสนั้นคืออะไร บอกไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เราบอกได้ไหมว่าผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้มีอะไรบ้าง บอกได้ใช่ไหมคะ ก็คืออาจจะลงห่วงหรือไม่ลงห่วงนั่นเอง เพราะฉะนั้นการชุดบาสเนี่ยจัดว่าเป็นการทดลองสุ่มนะคะ เพียงแต่ความพิเศษของการชุดบาสก็คือ การชุดบาสของบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีโอกาสในการเกิดไม่เท่ากันนะคะ ลองให้นักบาสทีมชาตินะคะ มาชูดบาสแน่นอนว่าโอกาสที่เขาจะชูดลงเนี่ยมีมากกว่าโอกาสที่เขาจะชูดไม่ลงใช่ไหมคะ แต่ลองให้คุณครูสิคะมาชูดบาสแน่นอนว่าโอกาสที่จะชูดลงย่อมที่จะน้อยกว่าโอกาสที่จะชูดไม่ลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะการชุดบาสเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งของการทดลองสุ่มนะคะ ที่ให้โอกาสในการเกิดผลลัพธ์เนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ไม่เหมือนอย่างตอนที่เราทอดลูกเต๋าหรือว่าโยนเหรียญในคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ที่โอกาสในการที่จะเกิดผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เท่าๆกันค่ะ และสำหรับในเรื่องของความน่าจะเป็นที่เรากำลังจะเรียนกันต่อไปนี้นะคะ เราจะเรียนเฉพาะการทดลองสุ่มนะคะ ที่มีโอกาสในการเกิดผลลัพธ์แต่ละผลลัพธ์เนี่ยเท่าๆกันเสมอค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ในตอนที่แล้วนะคะ คุณครูได้ฝากการบ้านนักเรียนไว้อยู่ข้อหนึ่งก็คือข้อนี้เลย ทอดลูกเต๋าต่างสีสองลูกพร้อมกันนะคะ ให้นักเรียนลองแจกแจงและหาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่าคำตอบเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ในข้อนี้นะคะใช้คู่อันดับนะคะ เพื่อที่จะเขียนแทนผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น โดยคุณครูนะคะจะกำหนดให้สมาชิกตัวที่หนึ่งของคู่อันดับเนี่ยนะคะ แทนแต้มของหน้าบนลูกเต๋าสีแดงที่หงายขึ้นนะคะ และให้สมาชิกตัวที่สองของคู่อันดับ แทนแต้มบนหน้าของลูกเต๋าสีดำที่หงายขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ช่องถัดมาก็คือลูกเต๋าสีแดงหงายขึ้นแต้มหนึ่ง ลูกเต๋าสีดำหงายขึ้นแต้มสี่นะคะ เขียนผลลัพธ์ได้เป็น หนึ่ง สี่นะคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ ช่องที่ห้าและช่องที่หกนะคะ ที่ลูกเต๋าสีดำหงายขึ้นแต้มห้าและแต้มหกเนี่ย ก็จะเขียนผลลัพธ์ได้เป็น หนึ่ง ห้า และ หนึ่ง หก ตามลำดับนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราลองมาดูกันที่ช่องถัดมาก็คือลูกเต๋าสีแดงเนี่ยหงายขึ้นแต้มสองค่ะ ลูกเต๋าสีดำหงายขึ้นแต้มหนึ่ง คู่อันดับที่เราเขียนได้ก็คือ สอง หนึ่ง ใช่ไหมคะ ช่องต่อมาค่ะ ลูกเต๋าสีแดงหงายขึ้นแต้มสอง และลูกเต๋าสีดำก็หงายขึ้นแต้มสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สอง สอง นะคะ ดูอีกสักช่องนะคะ ลูกเต๋าสีแดงหงายขึ้นแต้มสอง ส่วนลูกเต๋าสีดำหงายขึ้นแต้มสามค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สอง สาม ใช่ไหมคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ กับช่องอื่นๆนะคะ ก็จะได้เป็น สอง สี่ สอง ห้า และ สอง หก ตามลำดับนะคะ และเมื่อลูกเต๋าสีแดงนะคะ หงายขึ้นแต้มสาม แต้มสี่ แต้มห้า หรือแต้มหกนะคะ ก็จะสามารถเขียนเป็นผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มได้เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผลลัพธ์จากการทดลองสุ่มนี้นะคะ มีทั้งหมด สามสิบหก แบบด้วยกัน เมื่อแจกแจงแล้วก็จะได้ตามตารางนี้เลยค่ะ นักเรียนลองตรวจสอบดูนะคะว่าผลลัพธ์ที่คุณครูเขียนได้เนี่ยตรงกับที่นักเรียนได้ไหม และสำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดูการทดลองสุ่มในลักษณะต่างๆกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการสุ่มแบบแรกกันเลยนะคะ ถ้าคุณครูมีโหลอยู่ใบหนึ่งนะคะ และคุณครูมีลูกปิงปองอยู่สามลูก คุณครูใส่ลูกปิงปองนะคะ สีชมพู สีม่วง สีส้มอย่างละหนึ่งลูกลงในโหลใบนี้นะคะ อ่ะ แล้วคุณครูจะสุ่มหยิบลูกปิงปองออกจากโหลใบนี้ ครั้งละสองลูกพร้อมๆกันนะคะ ลักษณะการสุ่มอันแรกก็คือเป็นการหยิบพร้อมๆกันนั่นเอง คุณครูจะได้ผลลัพธ์เป็นอะไรได้บ้าง โจทย์ข้อนี้คุ้นๆไหมคะ เราเพิ่งเคยทำมากันในตอนที่แล้วใช่ไหมคะ อ่า ไปอย่างรวดเร็วเลยก็คือ จะสุ่มหยิบมาได้เป็นชมพูคู่กับม่วง หรือชมพูคู่กับส้ม หรือผลลัพธ์อีกตัวหนึ่งที่สามารถเป็นไปได้ก็คือม่วงคู่กับส้มนั่นเองค่ะ อันนี้คือการสุ่มหยิบแบบแรกนะคะ ก็คือหยิบพร้อมๆกันนะคะ การสุ่มแบบนี้เนี่ยจะไม่มีลำดับของการหยิบขึ้นมานะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นลูกปิงปองสีชมพูคู่กับลูกปิงปองสีม่วง หรือลูกปิงปองสีม่วงคู่กับลูกปิงปองสีชมพู ก็นับว่าเป็นผลลัพธ์เดียวกันค่ะ การสุ่มแบบต่อไปค่ะ โหลใบเดิมของคุณครูนะคะ มีลูกปิงปองสามลูกเหมือนเดิมค่ะ คือสีชมพู สีม่วง และสีส้มอย่างละหนึ่งลูกนะคะ คราวนี้ค่ะคุณครูจะสุ่มหยิบแบบหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งลูก แล้วไม่ใส่คืนนะคะ แล้วหยิบครั้งที่สองขึ้นมาอีกหนึ่งลูก ผลลัพธ์จะเป็นยังไงได้บ้างคะ อ่าเดี๋ยวลองมาเขียนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะใช้แผนภาพต้นไม้นะคะในการเขียนแจกแจงเพื่อที่จะหาผลลัพธ์ทั้งหมดของการสุ่มครั้งนี้นะคะ แบบแรกเลยถ้าลูกที่หนึ่งนะคะ ลูกที่หนึ่งคุณครูหยิบออกมาได้เป็นสีชมพู อ่าลูกที่สองสามารถหยิบออกมาได้เป็นสีอะไรได้คะ สีม่วงใช่ไหมคะ ซึ่งจะเขียนผลลัพธ์ได้เป็นชมพูคู่กับม่วงนะคะ ถ้าลูกที่สองเนี่ย ถ้าคุณครูไม่ได้หยิบได้สีม่วง คุณครูก็จะหยิบได้สีส้มใช่ไหมคะ ก็จะได้ผลลัพธ์อีกแบบหนึ่งก็คือชมพูคู่กับส้มนั่นเอง แต่แบบที่ลูกที่หนึ่งเป็นสีชมพูและลูกที่สองเป็นสีชมพูสามารถเกิดขึ้นได้ไหมคะ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการสุ่มครั้งนี้นะคะ เป็นการสุ่มแบบหยิบแล้วไม่ได้ใส่คืนกลับลงไป เพราะฉะนั้นเมื่อหยิบสีชมพูออกมาแล้ว ข้างในจะไม่เหลือสีชมพูอยู่อีกต่อไปแล้ว เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ต่อไปกันค่ะ ถ้าลูกที่หนึ่งนะคะ คุณครูหยิบได้สีม่วง อ่าลูกที่สองคุณครูหยิบได้สีชมพู ผลลัพธ์ของคุณครูก็คือเป็นสีม่วงคู่กับสีชมพูนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าคุณครูหยิบลูกที่สองได้เป็นสีส้ม ก็จะเขียนผลลัพธ์ได้เป็นสีม่วงคู่กับสีส้มใช่ไหมคะ ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าลูกที่หนึ่งของคุณครูเป็นสีส้มนะคะ คุณครูก็สามารถหยิบลูกที่สองนะคะ ออกมาเป็นสีชมพูก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีม่วงก็ได้นะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่าครั้งนี้นะคะ เวลาคุณครูเขียนผลลัพธ์เนี่ย คุณครูจะเขียนให้อยู่ในรูปคู่อันดับด้วย โดยที่สมาชิกตัวที่หนึ่งของคู่อันดับนะคะ เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการสุ่มหยิบลูกปิงปองลูกที่หนึ่งนะคะ และสมาชิกตัวที่สองของคู่อันดับเนี่ย ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการสุ่มหยิบลูกปิงปองลูกที่สองนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าการสุ่มแบบนี้เนี่ยมีลำดับของการสุ่มใช่ไหมคะ เพราะว่าการที่สุ่มได้สีชมพูคู่กับสีม่วง กับการที่จะสุ่มได้สีม่วงคู่กับสีชมพูนั้นมีความแตกต่างกัน เพราะว่าลำดับการหยิบนั้นเป็นคนละครั้งกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการสุ่มอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับการสุ่มหยิบในแบบที่สามนะคะ คุณครูก็จะใส่ลูกปิงปองทั้งสามลูกเนี่ยลงไปในโหลเหมือนเดิมนะคะ โดยที่ครั้งที่หนึ่งที่คุณครูจะสุ่มหยิบขึ้นมานะคะ คุณครูจะสุ่มหยิบขึ้นมาหนึ่งลูก แล้วจดเอาไว้นะคะ ว่าลูกแรกของคุณครูเนี่ย คุณครูหยิบได้สีอะไรนะ แล้วจึงนำลูกปิงปองนี้นะคะใส่กลับคืนลงไปในโหลแล้วสุ่มหยิบครั้งที่สองขึ้นมาค่ะแล้วครั้งที่สองได้สีอะไรคุณครูก็จะจดเอาไว้เหมือนเดิมนะคะการสุ่มหยิบแบบนี้นะคะก็คือสุ่มหยิบสองครั้งนะคะโดยที่หยิบแล้วใส่คืนนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์ที่เกิดจากการทดลองสุ่มของคุณครูในครั้งนี้เนี่ยจะมีผลลัพธ์เป็นอะไรได้บ้างค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะใช้การแจกแจงเนี่ยแบบแผนภาพต้นไม้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคุณครูก็จะมีครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ผลลัพธ์นะคะ ในครั้งที่หนึ่งนะคะถ้าคุณครูหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูก่อนนะคะหยิบขึ้นมาแล้วคุณครูใส่ลูกปิงปองสีชมพูกลับเข้าไปในครั้งที่สองนะคะคุณครูยังคงสามารถหยิบได้ลูกปิงปองสีชมพูอีกไหมคะ ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์แรกของคุณครูก็คือจะเป็นสีชมพูคู่กับสีชมพูนั่นเอง นะคะต่อมาครั้งที่สองนะคะถ้าคุณครูหยิบได้ลูกปิงปองสีม่วงบ้างล่ะ ผลลัพธ์ของคุณครูก็จะเป็นสีชมพูคู่กับสีม่วงนะคะและในครั้งที่สองถ้าคุณครูสุ่มหยิบได้ลูกปิงปองสีส้มบ้างล่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นชมพูคู่กับส้มใช่ไหมคะ และในทำนองเดียวกันนะคะสำหรับในครั้งที่หนึ่งถ้าคุณครูสุ่มหยิบลูกปิงปองได้สีม่วงหรือสีส้มนะคะในครั้งที่สองนะคะคุณครูก็สามารถสุ่มหยิบลูกปิงปองได้สีชมพูสีม่วงและสีส้มเหมือนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูก็จะเขียนผลลัพธ์ได้แบบนี้เลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าคุณครูเนี่ยจะเขียนผลลัพธ์ให้อยู่ในรูปของคู่อันดับเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าการสุ่มหยิบครั้งนี้เนี่ยมีลำดับของการเกิดนะคะมีครั้งที่หนึ่งมีครั้งที่สองที่เราสุ่มหยิบได้นะคะความแตกต่างของผลลัพธ์ของการสุ่มหยิบลูกปิงปองทั้งสองลักษณะนะคะก็คือแบบที่หยิบแล้วไม่ใส่คืนกับหยิบแล้วใส่คืนนะคะนักเรียนจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการสุ่มหยิบแบบใส่คืนเนี่ยสามารถเกิดผลลัพธ์ที่ได้ลูกปิงปองเนี่ยสีเดียวกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปการสุ่มหยิบในแต่ละลักษณะกันดูอีกทีนึงนะคะ สำหรับการสุ่มหยิบลูกปิงปองสองลูกจากโหลที่มีลูกปิงปองสามลูกนะคะเราได้เรียนการสุ่มหยิบไปทั้งสามลักษณะแล้วนะคะซึ่งก็คือการหยิบแบบสองลูกพร้อมกันหยิบทีละลูกโดยไม่ใส่คืนและหยิบทีละลูกแล้วใส่คืนใช่ไหมคะ จากสถานการณ์ที่เราได้ดูไปก่อนหน้านี้นะคะเราสามารถสังเกตอะไรได้บ้างคะ ลักษณะแรกเลยก็คือการสุ่มหยิบสองลูกพร้อมกันข้อสังเกตที่เราได้ก็คือการสุ่มหยิบในลักษณะนี้เนี่ยจะไม่มีลำดับของการหยิบใช่ไหมคะและผลลัพธ์ที่ได้จากการสุ่มหยิบในลักษณะนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันค่ะ การสุ่มหยิบในลักษณะที่สองค่ะหยิบทีละลูกโดยที่ไม่ใส่คืนนะคะการสุ่มหยิบในลักษณะนี้เนี่ยจะมีลำดับของการหยิบนะคะและลูกที่สองที่หยิบได้เนี่ยจะเป็นลูกใหม่เสมอนะคะ และการสุ่มหยิบในลักษณะนี้นะคะจะมีผลลัพธ์ทั้งหมดหกแบบด้วยกันค่ะ สำหรับการสุ่มหยิบในลักษณะที่สามนะคะ ก็คือหยิบทีละลูกแล้วใส่คืน แน่นอนว่าการหยิบทีละลูกแล้วใส่คืนจะต้องมีลำดับของการหยิบใช่ไหมคะ และลูกที่สองที่หยิบได้นะคะ อาจจะเป็นลูกใหม่หรืออาจจะเป็นลูกเดิมก็ได้ค่ะ การสุ่มหยิบในลักษณะนี้นะคะ จะมีผลลัพธ์ทั้งหมด เก้า แบบด้วยกันค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนลองฝึกหาผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้จากการสุ่มหยิบในลักษณะต่างๆกันดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์กันเลยค่ะ
นี่นะคะ ถ้าคุณครูนะคะ จะสุ่มหยิบบัตรสองใบนะคะ จากกล่องที่มีบัตรหมายเลข หนึ่ง สอง สาม และ สี่ อยู่อย่างละหนึ่งใบนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยลองหาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือหยิบบัตรสองใบพร้อมกันนะคะ ข้อที่สอง หยิบบัตรทีละใบแบบไม่ใส่คืน และข้อที่สามก็คือหยิบบัตรทีละใบแบบที่หยิบแล้วใส่คืนนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนกด pause นะคะ เพื่อที่จะไปลองแจกแจงและหาผลลัพธ์ทั้งหมดของการทดลองสุ่มทั้งสามข้อนี้ดูนะคะ และถ้าหาเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนกด play แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ และตอนนี้นักเรียนก็น่าจะหาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มทั้งสามข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันทีละข้อเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ หยิบบัตรสองใบพร้อมกันค่ะ ข้อนี้นะคะ คุณครูจะแจกแจงเพื่อที่จะหาผลลัพธ์ของการทดลองสุ่มนะคะ โดยใช้แผนภาพเชิงรูปภาพค่ะ คุณครูก็จะมีบัตรที่มีหมายเลข หนึ่งถึงสี่ อยู่นะคะ แผนภาพของคุณครูก็คือ เมื่อคุณครูหยิบบัตรสองใบพร้อมกันนะคะ คุณครูอาจจะหยิบได้ หนึ่งกับสอง ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็อาจจะหยิบได้ หนึ่งกับสาม ใช่ไหมคะ หรืออาจจะหยิบได้ หนึ่งคู่กับสี่ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ คุณครูอาจจะหยิบได้ สองคู่กับสาม นะคะ หรืออาจจะหยิบได้ สองคู่กับสี่ก็ได้ใช่ไหมคะ และอีกแบบหนึ่งก็คือคุณครูอาจจะสุ่มหยิบได้ สามคู่กับสี่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผลลัพธ์ทั้งหมดที่ได้จากการทดลองสุ่มในข้อที่หนึ่งนี้นะคะ ก็คือหยิบบัตรสองใบพร้อมกันเนี่ย จะมีผลลัพธ์ทั้งหมด หก แบบด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่งกับสอง หนึ่งกับสาม หนึ่งกับสี่ สองกับสาม สองกับสี่ แล้วก็ สามกับสี่ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อที่สองค่ะ หยิบบัตรทีละใบแบบไม่ใส่คืนนะคะ ในข้อที่สองนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนแจกแจงโดยใช้แผนภาพต้นไม้นะคะ ผลลัพธ์แรกค่ะ ถ้าบัตรใบแรกนะคะ ที่คุณครูสุ่มหยิบได้ เป็นบัตรหมายเลขหนึ่งนะคะ บัตรใบที่สองที่จะสุ่มหยิบได้แบบไม่ใส่คืนเนี่ย จะสามารถเป็นบัตรหมายเลขอะไรได้บ้างคะ ก็เป็นหมายเลขสองได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์แรกก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง นะคะ ต่อมาค่ะ บัตรใบที่สองจะสามารถเป็นอะไรได้อีกคะ เป็นหมายเลขสามได้ใช่ไหมคะ แบบนี้ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่ง สาม หรือบัตรใบที่สองอาจจะเป็นหมายเลขสี่ก็ได้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สี่ ค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าบัตรใบแรกนะคะ คุณครูสุ่มหยิบบัตรใบแรกเนี่ยได้เป็นบัตรหมายเลขสองนะคะ เป็นบัตรหมายเลขสองแบบนี้ บัตรใบที่สองนะคะ ที่คุณครูจะสามารถสุ่มหยิบขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะสามารถเป็นหมายเลขหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะ ก็คือจะได้เป็น สอง หนึ่ง นั่นเอง หรือใบที่สองอาจจะออกมาเป็นบัตรหมายเลขสามนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์นี้คือ สอง สาม และอาจจะเป็นหมายเลขสี่ก็ได้ใช่ไหมคะ ก็จะได้ผลลัพธ์นี้คือ สอง สี่ ค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะกับที่เหลือนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะที่ได้จากการสุ่มหยิบบัตรทีละใบแบบไม่ใส่คืนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสอง แบบตามนี้เลยค่ะ ไปดูข้อที่สามกันนะคะ ข้อที่สามค่ะ หยิบบัตรทีละใบแบบหยิบแล้วใส่คืน ในข้อนี้นะคะ คุณครูจะเขียนแจกแจงโดยใช้ตารางบ้างนะคะ ซึ่งทั้งสามข้อนี้เนี่ยคุณครูจะใช้วิธีการเขียนแจกแจงที่แตกต่างกันไป ถ้าไม่ตรงกับนักเรียนก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้านักเรียนสามารถเขียนผลลัพธ์ทั้งหมดของการสุ่มแต่ละแบบได้ตรงกันกับคุณครูเนี่ยก็ถือว่าถูกต้องนะคะ แบบตารางนะคะ คุณครูให้หัวตารางทางฝั่งซ้ายเนี่ยแทนบัตรใบที่หนึ่งนะคะ และหัวตารางด้านบนเนี่ยแทนบัตรใบที่สองที่สุ่มหยิบขึ้นมาได้ มาดูช่องแรกกันเลย ช่องแรกนะคะ บัตรใบที่หนึ่งได้หมายเลขหนึ่งนะคะ ส่วนบัตรใบที่สองก็ได้หมายเลขหนึ่งเหมือนกันนะคะ คือหยิบบัตรใบที่หนึ่งได้หมายเลขหนึ่งเสร็จแล้วเอาหมายเลขหนึ่งเนี่ยใส่กลับเข้าไปนะคะ สุ่มหยิบใบที่สองขึ้นมา ก็ได้หมายเลขหนึ่งเหมือนเดิม แบบนี้เนี่ยก็จะเขียนผลลัพธ์แรกได้เป็นหนึ่ง หนึ่งใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะช่องที่สอง ช่องที่สองนะคะ บัตรใบที่หนึ่งที่สุ่มหยิบขึ้นมาได้ก็คือได้หมายเลขหนึ่ง ส่วนใบที่สองก็คือได้หมายเลขสองนะคะ ช่องต่อมา ใบที่หนึ่งได้หมายเลขหนึ่ง ส่วนใบที่สองได้หมายเลขสามค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะกับช่องที่เหลือนะคะ ได้ผลลัพธ์ทั้งหมดเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปผลลัพธ์ทั้งหมดของการทดลองสุ่มในข้อที่สามกันเลยนะคะ ว่าผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการทดลองสุ่มในแบบนี้นะคะ มีได้ทั้งหมด สิบหก แบบนั่นเองนะคะ ก็คือตามนี้เลย และสุดท้ายนะคะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ คุณครูอยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ไปคิดโจทย์สักหนึ่งข้อ นักเรียนลองไปคิดกันดูนะคะ ว่าผลลัพธ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูจะมาเฉลยให้ฟังค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เรามาสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราเรียนอะไรกันไปบ้างนะคะ สิ่งที่เราเรียนกันไปหลักๆเลยก็คือเป็นการสุ่มหยิบในลักษณะต่างๆใช่ไหมคะ ก็คือมีทั้งหยิบพร้อมกัน หยิบแล้วไม่ใส่คืน แล้วก็หยิบแบบที่หยิบแล้วใส่คืนนะคะ ข้อสังเกตที่เราได้จากการสุ่มหยิบแต่ละแบบมีอะไรบ้าง ก็จะมีประเด็นในเรื่องของอันดับของผลลัพธ์ใช่ไหมคะ และประเด็นในเรื่องของการที่สามารถหยิบแล้วได้สิ่งเดิมหรือไม่ได้นะคะ มาดูกัน การหยิบแบบพร้อมกันนะคะ มีอันดับของผลลัพธ์ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นการหยิบพร้อมกันนะคะ จึงไม่มีอันดับของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ การหยิบแบบพร้อมกันสามารถหยิบแล้วได้สิ่งเดิมไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือจะไม่เกิดกรณีที่หยิบแล้วได้ของชิ้นเดิมขึ้นมา ต่อมาค่ะ การหยิบแบบไม่ใส่คืนมีอันดับของผลลัพธ์ไหมคะ มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอันดับของผลลัพธ์เนี่ย คุณครูก็จะแนะนำให้นักเรียนเนี่ยเขียนผลลัพธ์ด้วยคู่อันดับนะคะ และการที่หยิบแบบไม่ใส่คืนเนี่ย มีโอกาสที่จะหยิบได้ของสิ่งเดิมไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะว่าเราหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ย เราไม่ได้ใส่ของชิ้นเดิมกลับลงไป เพราะฉะนั้นการที่จะหยิบได้ของสิ่งเดิมย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นค่ะ ลักษณะสุดท้ายนะคะ ก็คือการหยิบแบบใส่คืนค่ะ การหยิบแบบนี้มีอันดับของผลลัพธ์ไหมคะ มีใช่ไหมคะ อ่า ต่อมา แบบนี้เนี่ยสามารถหยิบแล้วได้ของสิ่งเดิมขึ้นมาไหมคะ เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าพอเราหยิบชิ้นแรกขึ้นมาแล้วเนี่ย เราใส่ของชิ้นนั้นกลับลงไปก่อน ก่อนที่จะหยิบในครั้งต่อมา เพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งที่สองของการหยิบเราจึงมีโอกาสหยิบได้ของชิ้นเดิมขึ้นมาได้นะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ